คันนี้ขายนะครับท่านผู้ชมนี่คันนี้ขายนะครับ ขายในราคา 25,000 บาทนะครับใครอยากได้มาเอาไปเลยนะครับ กระทะ 22 นิ้วนี่ถ้าต้องการนะครับ 15,000 บาทนะครับ ราคานี้มาดูได้ที่ อู่ช่างตีนะครับอู่ช่างตีวังหว้าโครงกระทิงแดง KS72 นะครับ อันนี้เป็นทีมงานของช่างตีนะครับที่เป็นคนประเสียดายไม่มีเครื่องถ้ามีเครื่องจะให้ ขับให้ดูนะ สวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับพัดพลไลฟ์สไตล์ คลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านวังหว้า อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับอยู่ที่อู่ช่างตีวังหว้านะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมา ดูรถไถนั่งขับของช่างตีนะครับ ได้ผลิตใหม่นะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมมาชมเจ้ารถนั่งขับคันนี้ก่อนนะฮะแต่เป็นเขาเรียกรถคออ่อนนะครับ แถวพิจิตร ผ่านมาส่วนมากเขาจะเล่นแบบนี้กันทั้งนั้นเลยนะเป็นโซ่นะครับเป็นโซ่ อันนี้ก็น่าจะดัดแปลงนะฮะน่าจะดัดแปลงจากรถไถเดินตามมาเป็นนั่งขับ แบบพื้นบ้านนะครับเป็นพื้นบ้านก็คือแถวพิจิตรเขาจะเน้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มามีคันนี้ฮะท่านผู้ชมนี่ เจ้าโครงตรานกคันนี้ครับนี่ เป็นโครง รุ่น K14 นะฮะ รุ่น K14 ตอนคันนี้ขายนะครับท่านผู้ชม คันนี้ขายในราคา 15,000 บาท นี่เป็นเหล็กนะครับ โอ้โห ถ้าได้โครงนี้ไปทำรถไถนั่งขับนะผมว่าโอ้โห มันจะ work มากเลยนะครับเนี่ย สูงด้วยฮะ สูงด้วยล้อหน้านี่มันจะต้องใช้ขอบ 16ซะมั่งเนี่ยถ้าเจอ ไอ้ล้อเหล็กแบบนี้ฮะ ขอบ 16โอ้โหแล้วที่สำคัญนะซื้อไป โครงเนี่ยครับท่านผู้ชมโครงเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะใช้โครงนี้เลยเนี่ย ถ้าเป็นทำเป็นนั่งขับนะครับใช้โครงนี้เลยอาจจะตัดเอานี่สักนิดนึงนะเพื่อความสวยงามนี่ตัดนี่ นะตัดนี่ เพื่อความสวยงามตัดนิดนึง หรือไม่ตัดก็ได้นะ ตรงนี้ก็ทำเป็นเบาะนั่งเลยนะครับนี่ ทำเป็นเบาะ เชื่อมเบาะ เชื่อมเหล็กขึ้นทำเป็นตำแหน่งนั่งเบาะเลยนะ เครื่องนี้น่าจะใช้เครื่องแบบผมว่า ไม่ต่ำกว่า140ขึ้นนะถึงจะเอาไหวนะเจ้าโครงตานกเนี่ยเพราะมันใหญ่อะมันบึกบึนดีอะ ถ้าเป็นมวยนี้ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นเฮฟวีเวทนะ รุ่นเฮฟวีเวทเลยนะครับนี่ไมค์ไทสันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ถ้าต้องการนะครับ 15,000 บาทนะครับ ราคานี้มาดูได้ที่ อู่ช่างตีนะครับอู่ช่างตีวังหว้าเดี๋ยวผมพามาดูอีกมาดูที่ร้านตรงนี้ นี่ท่านผู้ชม นี่เจ้า รถไถนั่งขับคันนี้นะฮะเป็นโครงกระทิงแดง KS72 นะครับ อันนี้เป็นทีมงานของช่างตีนะครับ ที่เป็นคนประกอบนะ ดูยางหน้าขอบ 13 นะครับ กระทะขอบ 13 แล้วก็ยางแบบเนี้ย ความกว้างนี้น่าจะประมาณเมตร 10 เมตร 10 หรือเมตร 20 ประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชม เสียดายไม่มีเครื่องนะครับ เสียดายไม่มีเครื่อง ถ้ามีเครื่องจะให้ขับให้ดูนะ นี่ดู บางโคลนนะ บางโคลนนี่น่าจะแกะแบบมาจาก รถดั้งเดิมนะนู่นนู่นนู่นคันนู่นนะฮะนี่ แถวที่จีนเนี่ยก็จะชอบแบบรถแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะปลดระวางแล้วนะฮะน่าจะปลดระวางแล้ว คันนี้ขายนะครับท่านผู้ชมนี่คันนี้ขายนะครับ ขายในราคา 25,000 บาทนะครับใครอยากได้มาเอาไปเลยนะครับ กระทะ 22 นิ้วนะครับกระทะ 22 นิ้วเนี่ยโครง KS72 นะมี กระทิงแดง KS72 มีเบรกในตัวด้วยนะครับเบรกเนี่ยเบรกต่างหากนะครับ อันนี้เป็นระบบห้ามเลี้ยว ห้ามเลี้ยวซ้ายห้ามเลี้ยวขวาอันนี้เป็นระบบเกียร์นะครับ2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง นี่ระบบคันเร่งฮะคันเร่ง มีล็อกคันเร่งด้วยนี่มีล็อกคันเร่งด้วยเนี่ยล็อกคันเร่งฮะท่านผู้ชม อันนี้ลูกเตะ นี่เป็นลูกเตะ แล้วอันนี้เบรกครับนี่เบรกนะท่านผู้ชมนี่เบรกเห็นไหมนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเวลาผมกดนะเบรกทำงานเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าได้โคมแบบนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าอยู่บนเนินนะฮะแล้ว เราแกล้งปล่อยเกียร์นะฮะเราแกล้งให้ไม่ใส่เกียร์ปล่อยให้มันว่างเบรกนี่ยังเบรกอยู่เลยนะครับจะเหมือนกับบางคล้านะครับโครงตัวนี้จะเหมือนกับโครงของบางคล้าที่มีเกียร์แบบนี้อยู่ข้างมีเบรกแบบนี้อยู่ข้างนอกนะครับ ถ้าขึ้นเขาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเบรกไม่อยู่นะครับ นี่โอเคสุดจัดเลยนะท่านผู้ชมดูเบาะฮะเบาะ นี่เบาะ <laughs> แก้วครับแก้วเป็นไอเดียเป็นงานประดิษฐ์ของ ช่างนะลูกน้องช่างของลูกน้องของช่างตีนะครับเป็นงานประดิษฐ์ของลูกน้องของช่างตีนั่นเอง ถ้าใครอยากจะ ซื้ออยากเป็นเจ้าของรถเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็นคันแรกนะครับที่ช่างตีอยู่เล่นๆนะอยู่เล่นๆก็เลย เห็นใน YouTube เขาทำก็เลยทดลองทำบ้างนะครับ แต่ถือว่า 25,000 นะครับถือว่าถูกนะครับเจ้าคันนี้เพราะว่ามันเป็นโครงมันเป็นล้อเป็นอะไรแบบนี้แล้วเพียงแค่ซื้อเครื่องมาก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่มีผันไม่มีไฮดรอลิก เราต้องไปเพิ่มเติมชุดไฮดรอลิกอีกนะฮะเพิ่มเติมชุดไฮดรอลิกอีกประมาณ 20,000 นะฮะ แต่ว่ากระทะนี้ก็โอ้โหกินขาดเลยนะฮะ ให้ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะขอซื้อล้อ ขอซื้อล้ออย่างเดียวได้ไหม เอาล้อคันนี้ ไปใส่เจ้าโครงตานกผมก็คิดว่าน่าโอเคนะเพื่อนๆนะ เนี่ยจะเอาไอ้ล้อเนี่ยไปใส่โครงตานก เวลาที่เราอยากใช้ล้อยางนะครับอยากใช้ล้อยางเราใช้ล้ออันนี้แล้วก็ล้อเหล็กแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเอานะครับโอเคมากเลยนะ ซื้อมา2เครื่องเลยเป็นไง ซื้อได้ครับถ้ามีตังค์แต่ว่าไม่มีตังค์ครับพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ไม่มีตังค์ นี่เดินทางมาจากอุตรดิตถ์นะครับ200 กว่ากิโลเพื่อที่จะมาอู่ช่างตีนะฮะท่านผู้ชม โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ผมจะพาไปดูนู้นอีก เนี่ยมีเยอะเลยฮะมีทั้งหลายรุ่นหลายคันเลยนะครับ รถไถนามือสองเครื่องมือสองจะเอามาตีเทิร์นจะเอามา ตีเทิร์นของ เครื่องที่มีอยู่ก็ได้นะครับติดต่อได้ที่ช่างตีนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอนะครับ เยอะแยะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้พรรธน์พลไลฟ์สไตล์สวัสดีครับ